สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่อง Our Endoo Family Channel เราพาทุกท่านมาชมสิม ซึ่งเป็นสิมที่วัดบูรพาใต้อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบความหมายของสิม สิมก็คือโรงที่พระสงฆ์ทำสังฆกรรมต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาษาพื้นถิ่นในวัฒนธรรมลานช้าง และภาคอีสานของประเทศไทย ซึ่งก็มีความหมายเดียวกับโบสถ์หรืออุโบสถของภาคกลางในประเทศไทย คำว่าสิมเนี่ยก็มาจากคำว่าสีมา หรือพัทธสีมาที่ปรากฏในคำจารึกบนแผ่นหิน ที่ประกาศเจตนาอุทิศของผู้สร้างปักไว้ด้านหลังสิม มีปรากฏอยู่ทั่วไป ความหมายของคำเหล่านี้หมายถึงเขตแดนที่กำหนดในการประชุมทำสังฆกรรมอันเป็นกิจของสงฆ์โดยมีแผ่นสีมาหินเป็นเครื่องหมายแสดงขอบเขตบริเวณตัวสิมนั่นเอง สำหรับสิมที่นี่ ซึ่ง อยู่ที่ วัดบูรพาใต้อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ซึ่งที่นี่ก็ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งเก้าเจ็ด ถนนศรีนคร หมู่ที่หนึ่งวัดใต้บูรพารามบ้านรัตนบุรีตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ซึ่ง ดูจาก สถานที่แห่งนี้และก็ที่ตั้งของสิมเนี่ยจะพบว่า มีความสวยงามและก็ เป็นเอกลักษณ์ที่ หาชมได้ยากแล้วในปัจจุบัน ซึ่งจากประวัติเนี่ย ก็ มีประวัติคร่าวๆไว้ว่า วัดใต้บูรพารามสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งวัดขึ้นเมื่อ พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบหก ชาวบ้านเรียกว่าวัดใต้ แต่ก็ไม่ทราบปีที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาหลังแรก แต่หลังที่สองเนี่ยได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เดี๋ยวเราไปดูข้างใน และก็ดู ลักษณะรูปแบบสถาปัตยกรรม ซึ่งลักษณะรูปแบบสถาปัตยกรรมของสิมวัดใต้บูรพารามเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น สิมโปร่ง โดยก่อผนังช่วงท้าย ลดหลั่น เป็นแนว เฉียงคล้ายบันได จากนั้นเป็นแนวผนังสูงเพียง เจ็ดสิบ เซนติเมตรโดยตลอด เว้นช่วงบันไดทางขึ้นด้านหน้า ผนังด้านหลังก่อเต็ม ถึงระดับคือเพียงด้านเดียว ผังอาคารเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่ออิฐถือปูน หันหน้าไปทางทิศตะวันตก มีบันไดทางขึ้นด้านหน้า ตรงกลาง สีหน้าหรือหน้าจั่วไม่มีการตกแต่งลวดลายใดๆทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อาคารแบ่งเป็นส่วนโถง อาคารภายใน ก็จะมีขนาดสองห้อง มีประตูทางด้านหน้า ด้านเดียวส่วนฐานเนื่องจาก หล่นกร่อนไปมากจึงไม่ทราบสันฐานเดิม เครื่องบนหลังคามีลักษณะเป็นรูปทรงจั่วเป็นโครงไม้มุงด้วยสังกะสี หนังด้านข้างอาคารทำเป็นแบบขั้นบันได ที่มีความสูงในแต่ละขั้นเท่ากันคือบริเวณห้องที่หนึ่ง ทำเป็น พื้นเรียบ บริเวณห้องที่สองทำเป็นขั้นแบบขั้นบันได ผนังด้านหลังปิดทึบ ผนังทั้งสองข้างประดับด้วยคันทวยนาคนาคไม้แกะสลัก นี่จะเห็นลักษณะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ซึ่งภายในเนี่ยอาคารก็จะก่ออิฐทำเป็นฐานชุกชีติดกับผนังด้านหลัง บนฐานประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น ชาวบ้านเรียกหลวงพ่อทันใจหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหลวงพ่ออินแปลง แสดงลักษณะสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมพื้นถิ่น ซึ่งปัจจุบันก็ ไม่มีการใช้งานแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ซึ่ง ก็เป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไหว้หลวงพ่อขอพร สำหรับหลายๆคนที่ ชม คลิปของเรานะครับ เดี๋ยวเราตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายเยนะวาจายะเจตสาวามานะปัฏฐนังนามะอิทธิปาติหาริยะการังพุทธปฏิมังอหังวันทามิสัพพโสสถาชยสิทธิธนังลาภังโสธิภาขหังภวันตุเมสาธุสาธุขอให้ข้าพเจ้ามีโชคมีลาภ อย่าได้มีเวรมีภัยอย่าได้มีสิ่งต่างๆไม่ดี มา ทำร้ายอะไรเลยขอให้ข้าพเจ้าโชคดีและใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็ให้โชคดีด้วย นี่นะครับเราก็ขอพรไปฝากทุกท่านนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ซึ่งก็จะเป็นการใช้ไม้ สร้างเป็นหลังคานะฮะแล้วก็มีสังกะสี นี่ครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ โอ้สวยงามมากๆนะฮะหาดูได้ยากแล้วนี่ครับนี่คือการก่ออิฐ นี่นะครับ โอ้สวยงามนะฮะ หาดูได้ยาก เดี๋ยวเราเดินดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่เคย มาเที่ยวนะครับก็ วัดบูรพาใต้เนี่ย ก็จะอยู่ ไม่ไกลจากตัวอำเภอ รัตนบุรีเท่าไหร่นะครับก็ ขับผ่าน ตัวตลาดเข้ามานิดนึง ก็จะเห็นนะครับนี่ โอ้สวยงามมากนะฮะ ซึ่งดูน่าขลังมาก ก็ ใครที่ยังไม่เคยมานะฮะก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ ก็จะเป็น ไม้ที่แกะสลักเป็น ลักษณะลักษณะเหมือน นาคนะฮะ โอ้สวยงามฮะ นี่ครับแต่ว่าก็ผุพังไปตามกาลเวลา น่าเสียดายนะฮะ โอ้ นี่ครับ วันนี้ เราโชคดีครับเราได้มีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอรัตนบุรี ก็เลยถือโอกาส เก็บภาพบรรยากาศ ไปฝากให้กับทุกท่าน นี่ครับ ซึ่ง สิมเก่าที่นี่เนี่ย ถ้า ไม่สังเกตดีๆนะครับหรือไม่ ได้ศึกษาประวัติมาก่อนเนี่ย ก็จะไม่ เห็นนะครับเพราะว่า สิมเนี่ย จะอยู่ด้านใน ซึ่งก็จะมีโบสถ์ใหม่แล้วก็ อาคารหลังใหญ่นะครับ อยู่ ฝั่งซ้ายขวา เหมือนบดบังทิวทัศน์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องศึกษาแล้วก็อาจจะต้อง เอ่อ ศึกษาประวัติมาก่อนนะฮะถึงจะเห็นแล้วก็ทราบนะฮะว่าที่นี่มีสิมเก่า โบราณนะฮะ ซึ่งสิมก็คือ สถานที่เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ในสมัยก่อนนั่นเองนะครับ นี่ ก็ยังคงเหลือร่องรอย ความสวยงาม ให้พวกเราได้เห็น นี่นะครับ โอเคครับก็ ใครที่ผ่านมาผ่านไปก็สามารถที่จะ แวะมาชมได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ ไม่ได้มีโอกาสเดินทางมาก็สามารถที่จะ ชม ผ่านคลิปนี้ได้ครับนี่แล้วก็อนุโมทนาสาธุ แล้วก็ขอพรผ่านคลิปนี้ได้นะฮะเพราะว่าเมื่อตะกี้เราได้เราได้เข้าไปกราบไหว้ หลวงพ่ออินแปลงนะครับ ก็ขอพร ไปฝากทุกท่านด้วย โอเคครับสำหรับใครที่ยัง ไม่ได้กดไลค์กดติดตามช่อง Our Endoo Family Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Our Endoo Family Channel เราด้วยนะครับ